ครับ สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนนะครับ นักวิเคราะห์ ผู้ถือหุ้น และสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมนายธนเศรษฐ์ ธนบุญชัดครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยคุณเอกชัยอาชาพิพัฒน์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่สายการเงิน ในนามบริษัท อิทธิฤทธิ์ไลท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมฟังข้อมูลในกิจกรรม Opportunity Day สำหรับไตรมาสที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ผมมีข้อมูลทิศทางการดำเนินงานของบริษัท มีด้วยกันสามเรื่องดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ อัปเดตการดำเนินการธุรกิจ และทิศทางของการเติบโตของบริษัทครับ เรื่องที่สองครับ ผลประกอบการสำหรับไตรมาสที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และเรื่องที่สามครับ บทสรุปที่สำคัญของบริษัทครับ และช่วงสุดท้ายเป็นการตอบคำถาม จากทางท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอในหน้านี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่ประมวลผลงานของบริษัทครับ อย่างที่นักลงทุนหลายท่านนะครับ รู้จักธุรกิจของบริษัทของเรานะครับ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ส่องสว่างอย่างครบวงจรนะครับ ไม่เพียงแต่จำหน่ายอย่างเดียวนะครับ เรายังมุ่งมั่นที่จะก้าวเป็นผู้นำในการผลิต ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการส่องสว่างประเภทเสาโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เปลี่ยนความมืดในยามค่ำคืนนะครับ ให้สว่างแบบประหยัดพลังงานเพื่อความยั่งยืน ด้วยนวัตกรรม Earth Glow นะครับ ส่องสว่างอย่างยั่งยืน จากพลังงานสู่สังคมยกระดับประสิทธิภาพระบบแสงสว่างในพื้นที่ต่างๆให้ดียิ่งขึ้นครับ ทั้งในด้านคุณภาพความปลอดภัยและการประหยัดต้นทุนโดยรวมนะครับ ด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยข้อได้เปรียบที่ชัดเจนนะครับ Earth Glow จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในพื้นที่สาธารณะ ถนนชุมชน พื้นที่ห่างไกล หรือเมืองอัจฉริยะ ซึ่งเป็นแผนธุรกิจของเราในอนาคตครับ ด้วยผลงานที่เป็นเครื่องยืนยันจากโครงการภาครัฐ ส่งผลให้บริษัทสามารถสร้างความเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ สามารถขยายตลาดได้อย่างรวดเร็วครับ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ และความยั่งยืนในอุตสาหกรรมพลังงานแสงสว่าง เห็นได้ชัดว่าในประเทศเรายังมีอีกหลายพื้นที่นะครับ ที่ยังต้องการนวัตกรรมแสงสว่าง เพื่อให้ความปลอดภัยกับประชาชนในพื้นที่สาธารณะ ในด้านและในด้านอนุรักษ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ การลดคาร์บอนฟุตปรินท์ นอกจากนี้นะครับนวัตกรรมยังให้ประสิทธิภาพของแสงสว่างได้มากกว่าโคมไฟถนน ประเภทอื่นนะครับในรูปแบบแบบเดิม อย่างที่ทุกคนได้เห็นผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับผลงานด้านอุปกรณ์ไฟส่องสว่างกลุ่มอุตสาหกรรมภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ แม้ว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาภาพรวมรายได้ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อาจจะชะลอตัวลงนะครับอันเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจนะครับ การชะลอการเปิดโครงการใหม่ครับ แต่ทางบริษัทนะครับยังรักษาฐานลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างแข็งแกร่งครับ โดยเฉพาะในโครงการแนวราบและคอนโด ที่กำลังเติบโตในธุรกิจครับ จุดแข็งสำคัญของบริษัทครับคือเรามีความเชี่ยวชาญในด้านสินค้านะครับคุณภาพและการบริการ ซึ่งได้รับการยอมรับจากกลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศนะครับที่ยังเลือกใช้สินค้าของเรานะครับอย่างต่อเนื่อง ในทั้งโครงการแบบบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมนะครับ ที่ให้ความสำคัญต่อคุณภาพของแสงไฟโคมไฟ การประหยัดพลังงานความทนทานความสวยงามและบริการหลังการขายนะครับ นอกจากนี้ครับบริษัท ยังสร้างความร่วมมือผ่านการส่งมอบสินค้าตรงเวลาให้และมีการบริการหลังการขายที่ดีครับและยังมีการออกแบบแสงสว่าง ให้สอดคล้องกับการออกแบบจัดโครงการครับซึ่งเป็นแต้มต่อสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ บริษัทนะครับยังรักษาสถานะ partner ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ประกอบการอสังหาได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงระยะในช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้นะครับ และเรายังพร้อม ที่จะรับโอกาสในการฟื้นตัวของภาคอสังหาในอนาคตครับด้วยความแข็งแกร่ง เรายังพัฒนาพัฒนาเกี่ยวกับทางด้าน smart home และอุปกรณ์แสงสว่างที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันและการออกแบบสมัยใหม่นะครับได้อย่างครบครันนะครับจากคลิปตัวอย่างที่ผ่านมาของบริษัทที่เรา นะครับ นอกจากนี้นะครับผลการดำเนินการในธุรกิจ ที่บริษัทได้ดำเนินการมาอย่างแข็งแกร่ง เรายังมองหาโอกาสใหม่ในการในการสร้างความเติบโตนะครับเรายังสร้างความร่วมมือที่สำคัญระหว่างการร่วมทุนระหว่างบริษัทอิทธิฤทธิ์กับบริษัทโทนิกนะครับจนเกิดเป็นบริษัทกิจเด็ก ด้วยทุนจดทะเบียนประมาณห้าล้านบาทนะครับ เราทั้งสองบริษัทมีความเชี่ยวชาญทั้งด้านระบบไฟฟ้านะครับเทคโนโลยี ทำให้เกิดพันธกิจร่วมกันในการสร้าง ธุรกิจ สถานีระบบชาร์จยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่มีความรวดเร็วสูง มีความสะดวกปลอดภัยและใช้งานง่ายครับ มีจุดเด่นที่แตกต่างกับผู้ประกอบการรายอื่น พร้อมกับเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เข้ามามีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนครับ นอกจากนี้บริษัทกิจเด็กยังสร้างเสริมความแข็งแรงในกลุ่มธุรกิจด้วยมีการมีแผนในการให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับ ในรูปแบบของแท็กซี่ที่มาพร้อมกับสิทธิพิเศษหลากหลายนะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการภายในเครือของบริษัท โดยบริษัทยังวางแผนในการเติบโตในระยะ สามถึงห้า ปีอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยความรอบคอบไปภายใต้โมเดลที่เน้นแต่ความยั่งยืนครับ การบริการระบบชาร์จไฟเป็นหนึ่งในหัวใจของผู้บริโภค เราได้ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่ได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถันนะครับเพื่อจัดหาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพสูง ให้กับบริษัทของเราและลูกค้ารองรับการบริการที่โดดเด่นและครบวงจรในอนาคตในตลาดอุตสาหกรรมนี้ครับ จากวิสัยทัศน์ภารกิจและกลยุทธ์ของบริษัทนะครับที่ให้ความสำคัญการเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านนวัตกรรม บริษัทยังมุ่งเน้นพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพ สร้างประโยชน์ต่อสังคมสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะกลุ่ม ผลิตภัณฑ์สินค้าด้าน Smart City ครับซึ่งเป็นหนึ่งกลยุทธ์หลักในการขับเคลื่อนองค์กรของเราสู่อนาคต ปัจจุบันนะครับบริษัทยื่นขอรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านการบริหารคุณภาพที่รับการยอมรับทั่ว ทั่วไปในสากลนะครับโดยการรับรองนี้จะเป็นพื้นฐานในการแสดงความสามารถของบริษัท ให้ควบคุมคุณภาพและพัฒนากระบวนการการทำงานที่ดีอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งนี้นะครับ เราเตรียมความพร้อมการขึ้นทะเบียนรับตราสัญลักษณ์ดีชัวร์ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้านะครับซึ่งถือเป็นการการันตีคุณภาพสินค้ากลุ่ม Smart City ของเราครับให้อยู่ในกลุ่ม บัญชีบริการดิจิทัลครับ การได้รับสัญลักษณ์ดีชัวร์นะครับจะส่งเสริมภาพลักษณ์ของบริษัทในฐานะผู้พัฒนานวัตกรรมที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานภาครัฐ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีความน่าเชื่อถือมีมาตรฐานเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงงานภาครัฐและยกขีดความสามารถในการแข่งขัน ในประเทศในภาครัฐครับอันนำไปสู่การพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ทั้งมิติทางทางเทคโนโลยีเศรษฐกิจและสังคมอย่างแท้จริงครับ ในลำดับถัดไปครับเป็นหัวข้อที่สองและสามนะครับเป็นผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอส่งต่อให้คุณเอกชัยเป็นผู้นำเสนอ
ครับขอบคุณนะครับก็สวัสดีนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับก็ในส่วนของ part ถัดมานะครับในลำดับนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ผลประกอบการนะครับประจำไตรมาสหนึ่งนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับตัวเลขนะครับเราได้ประกาศผลประกอบการไปแล้วเบื้องต้นนะครับในส่วนของ ตัวเลขหลักๆของบริษัทเลยนะครับอันแรกรายการแรกก็คือในเรื่องของรายได้หลักนะครับรายได้หลักจากการประกอบธุรกิจของบริษัทนะครับจะเห็นได้ว่าเราบริษัทนะครับก็ยังเติบโตขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ปิดรายได้รวมอยู่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับซึ่งเติบโตมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ไปกว่าร้อยละสิบเก้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของผลกำไรนะครับก็คือ ทั้งในส่วนของกำไรที่เป็นกำไรขั้นต้นนะครับแล้วก็กำไรสุทธินะครับคือ bottom line เลยนะครับทั้งสองกำไรก็มีอัตราการเติบโตเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรขั้นต้นนะครับปิดตัวเลขไปที่ สามสิบจุดห้า ล้านบาทนะครับได้กำไรขั้นต้นนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ กว่า เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่กำไรสุทธิของบริษัทนะครับก็ปิดตัวเลขไปที่ สิบจุดสาม ล้านบาทนะครับหรือเพิ่มขึ้นในอัตรานะครับจากปีที่แล้วนะครับร้อยละสิบหกนะครับก็ถือว่า เราก็ยังรักษาทั้งเรื่องผลประกอบการในเรื่องของตัวเลขรายได้และผลกำไรได้ดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับถ้านำรายได้นะครับของบริษัทนะครับมาแยกออกตามกลุ่มนะครับลูกค้าที่สำคัญสำคัญของบริษัทนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับที่อัตราการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับกลุ่มลูกค้างานขายส่งและปลีกนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับบริษัทรวมถึงผู้บริโภคนะครับในช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับตรงนี้เราได้รวมก็ปิดไปที่เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนะครับมีอัตราการเติบโตนะครับเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะกลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในปัจจุบันนะครับก็คืองานโครงการภาครัฐของบริษัทเองนะครับก็คือกลุ่ม เป็นตาม หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศนะครับรายได้รวมเราปิดอยู่ที่แปดสิบแปดล้านบาทนะครับอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับเล็กน้อยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีอัตรากำไรขั้นต้นก็โดยประมาณอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่ม งานโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าดั้งเดิมนะครับของบริษัทที่มีมาตั้งแต่แรกนะครับกลุ่มนี้นะครับก็เนื่องจากด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับทั้งที่ที่ท่านทุกท่านได้ทราบนะครับว่าก็มีการชะลอตัวนะครับในการพัฒนาโครงการต่างๆของกลุ่ม Developer ต่างๆนะครับกลุ่มนี้เราได้รายรวมเราปิดไปตัวเลขที่ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับก็ลดลงนะครับในอัตรากว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอัตรากำไรขั้นต้นของกลุ่มนี้ก็ยังค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับได้ถึง อัตรากำไรขั้นต้นที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วน ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างในเรื่องของแนวโน้มนะครับของตัวเลขรายได้ต้นทุนกำไรขั้นต้นของบริษัทนะครับในส่วนของรายได้ต้นทุนเองนะครับจะเห็นได้ว่า รายได้เราก็ยังเติบโตนะครับถ้าเทียบในไตรมาสหนึ่งเดียวกันทุกๆปีตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดนะครับจนถึงมาจุดที่เรา ไอ พี โอ เข้าตลาดได้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเห็นได้ว่าเราก็เติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องและค่อนข้างกระโดดนะครับในอย่างยั่งยืนอยู่นะครับในส่วนของตัวเลขนะครับจะเห็นว่าเติบโตนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านหรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กล่าวไปแล้วนะครับส่วนสัดส่วนเองนะครับกลุ่มสินค้าที่เราจำหน่ายออกไปนะครับในจากการขายของสินค้าตัวนี้กลุ่มหลักตอนนี้ณปัจจุบันนะครับสัดส่วนกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟถนนแบบโซลาร์เซลล์นะครับหรือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ มีสัดส่วนมากนะครับถึง ร้อยละแปดสิบสองนั่นเองนะครับถือว่าเป็นกลุ่มลูกสินค้าหลักของบริษัทในปัจจุบันเองนะครับ ลำดับถัดไปนะครับจาก performance แล้วนะครับก็มาดูในส่วนของฐานะการเงินบ้างนะครับ ในเรื่องของฐานะการเงินของบริษัทเองนะครับ ถือว่ายังมีความมั่นคงนะครับในเรื่องของตัวเลขต่างๆนะครับไม่ว่าจะร่วมของสินทรัพย์รวมนะครับณสิ้นไตรมาสที่หนึ่งนะครับมีนาคมนี้นะครับที่ผ่านมาเราปิดตัวเลขสินทรัพย์รวมไปที่ห้าร้อยสิบห้าล้านบาทนะครับหรือเพิ่มขึ้นกว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นปีที่แล้วนะครับตัวเลขตัวที่สำคัญสำคัญในเรื่องของฐานะการเงินนะครับก็คือในเรื่องของส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตัวสภาพคล่องนะครับในเรื่องของกลุ่มลูกหนี้การค้าและลูกหนี้หมุนเวียนอื่นนะครับรายการนี้ก็เกิดจากการที่บริษัทสามารถรับรู้รายได้นะครับเข้ามาในงบนะครับในไตรมาสหนึ่งนี้แต่ว่ารอการชำระเงินจากลูกค้านะครับและในปัจจุบันนะครับปีนี้ก็ได้รับชำระเงินนะครับ เรียบร้อยหมดทุกเจ้าแล้วนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าเก้าสิบล้านบาทด้วยกันนะครับถัดไปนะครับประการถัดไปที่อาจจะลดลงไปนะครับในส่วนเงินสดในการเทียบเท่าเงินสดนะครับที่ลดลงไปกว่าห้าสิบแปดล้านบาทนี่อันนี้ก็มาจากเราต้องมีการนำเงินสำรองนะครับในการจ่ายค่ามัดจำนะครับในกลุ่มงานโครงการภาครัฐโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ นำไปจ่ายนะครับเพื่อเป็นการจัดเตรียมนะครับข้อเรียกว่าสินค้านะครับเพื่อจะรอนำส่งส่งมอบให้กับลูกค้าเราในอนาคตนั่นเองนะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของหนี้สินรวมและส่วนของผู้ถือหุ้นรวมเองนะครับก็เพิ่มขึ้นในอัตราเดียวกันครับ ตัวรายการที่สำคัญในการเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีในส่วนของแรกก็คือด้านสภาพคล่องเหมือนกันก็คือในกลุ่มของหนี้สินเวียนนะครับของบริษัทเองมีหนี้สินในเรื่องของเจ้าหนี้เองการค้าและเจ้าหนี้หมุนเวียนอื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าสิบสี่ล้านบาทนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับก็มาจากที่เราต้องไป ซื้อสินค้านะครับให้กับลูกค้านะครับเป็นการ จัดเตรียมไว้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็มีเจ้าหนี้ที่รอการชำระเงินนะครับก็คือเราได้รับของแต่ว่ามีเครดิตนั่นเองเพิ่มขึ้นกว่าสิบสี่ล้านถัดไปก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นรวมเองนะครับก็เพิ่มขึ้นจากผลประกอบการนะครับของบริษัทที่ทำได้นะครับในไตรมาสที่หนึ่งนะครับสิบล้านบาทนั่นเองนะครับ ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เรื่องของอัตราส่วนทางการเงินนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่ด้วยสี่อัตราส่วนนะครับอัตราส่วนแรกก็คือในวัดเรื่องของวัดสภาพคล่องในการดำเนินงานของบริษัทนะครับอัตราแรกก็คืออัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับของบริษัทอยู่ที่ห้าเท่าเลยทีเดียวเรามีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินนะครับอยู่ห้าเท่านะครับก็ทำก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือหนี้สินค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ตัวถ้าเราดูเผื่อโครงสร้างทางการเงินบ้าง Debt to equity ratio หรือคง อา เรียกอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเองนะครับเราก็ค่อนข้างน้อยมากนะครับมีเพียงแค่ ศูนย์จุดสามสี่ เท่าเท่านั้นนะครับก็คือมีหนี้สินประมาณ จุดสามสี่ ในขณะที่มีทุนหนึ่งบาทนั่นเองนะครับถ้าเทียบง่ายๆนะครับในขณะ ในอัตราส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอัตราส่วนที่วัดผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่สองอัตราส่วนนะครับก็คือผลตอบแทนจาก สินทรัพย์รวมของบริษัทที่เกิดขึ้นในการ generate income นะครับกำไรว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราทำในไตรมาสหนึ่งนี้ได้ที่ แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับก็ถือว่ายังเป็นอัตราที่ค่อนข้างดีแล้วก็ใกล้เคียงในตลอดระยะเวลาสามปีนะครับที่ผ่านมาส่วนอัตราอีกอันนึงก็เป็นอัตราผลตอบแทนจากในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็คืออัตราที่ตอบแทนไปกับนักลงทุนเราเองนะครับมีอัตรา อาร์ โอ อี นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ จากเงินลงทุนของผู้ถือหุ้น หนึ่งร้อยบาทนะครับทำกำไรได้ถึง เจ็ดจุดเก้าหก บาทนั่นเองถ้าเทียบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินนะครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของผลประกอบการโดยสรุปนะครับของประจำไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของบทสรุปที่สำคัญนะครับในการมานำเสนอในวันนี้นะครับก็เพื่อให้นักลงทุนได้ติดตามต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญนะครับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับคุณธนเศรษฐ์อัครบุญญพัฒน์นะครับกล่าวนำเสนอต่อไปขอบคุณครับ
ครับผมในฐานะองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเติบโตอย่างยั่งยืน บริษัทครับได้วางแนวทางเชิงกลยุทธ์นะครับที่มุ่งสู่ การเป็นผู้นำนะครับด้านพลังงานสะอาดโดยเฉพาะในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ Low Carbon Economy นะครับบริษัทตระหนักถึงบทบาทในการให้การสนับสนุนครับเป้าหมาย Net Zero Emission นะครับและได้ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนในการลดการปล่อยคาร์บอนนะครับสุทธิให้เป็นศูนย์นะครับภายในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้เป้าหมายอันเป็นจริงบริษัทนะครับได้ดำเนินการในหลายๆมิติครับทั้งในด้านการพัฒนานวัตกรรมพลังงานสะอาดครับเช่นระบบ แสงสว่างนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ Earth Glow ในด้านการขยายธุรกิจใหม่ครับโดยเฉพาะธุรกิจที่มีความสำคัญต่อการลดคาร์บอนนะครับเช่น ธุรกิจสถานีชาร์จยานยนต์นะครับ Recharging Station นะครับธุรกิจให้บริการยานยนต์ ไฟฟ้าเช่าในรูปแบบการที่เป็นแท็กซี่และรถยนต์ แต่เหล่านี้นะครับเกิดขึ้นจากความร่วมมือที่แข็งแกร่งกับพันธมิตรในทางภาครัฐและเอกชนนะครับโดยบริษัทนะครับได้ร่วมทุนและพัฒนากลไกการร่วมมือที่ เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานสะอาด และระบบบริการอัจฉริยะที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมของผู้บริโภครุ่นใหม่ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัทที่ไม่ได้มุ่งเน้นกำไรเพียงธุรกิจ แต่ให้ความสำคัญกับผลเชิงบวกสิ่งแวดล้อมชุมชนและประเทศนะครับภายใต้หลักการ อี เอส จี นะครับเพื่อขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืนในทุกมิติครับ บริษัทนะครับมุ่งเน้นการขยายธุรกิจสู่โครงการภาครัฐใน ระดับใหญ่นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานแสงอาทิตย์ระบบแสงสว่างครับและยังต่อเนื่องไปถึงระบบโครงสร้างเมืองอัจฉริยะนะครับ Smart City ซึ่งมีแนวโน้มการขยายตัวต่อเนื่องและอยู่ในแผนการการพัฒนาของประเทศนะครับ ทั้งนี้ครับบริษัทยังได้วางแผนให้สอดคล้องกับ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะครับและเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารงานโครงการแบบครบวงจร เพื่อให้เกิดความคล่องตัวและมีความน่าเชื่อถือสูงสุดครับ นอกจากนี้ครับการรักษาการเติบโตในกลุ่มของสินค้าเดิมนะครับเราพร้อมขยายกลุ่มลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่องครับแม้ในสภาวะตอนนี้ที่ตลาดมีความท้าทายนะครับบริษัทยังรักษาความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้ากลุ่มภาคอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มผู้รับเหมา และงานโครงการขนาดใหญ่ครับด้วยการพัฒนาสินค้าเดิมให้มีคุณภาพและมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น และมีการบริการที่ดีขึ้นครับพร้อมยังนำเสนอโซลูชัน Smart Home ที่ตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ โดยยังมีสินค้ากลุ่ม Smart Product ยังเพิ่มขึ้นนะครับ บริษัทเองยังได้ลงทุน ด้านการตลาดเชิงรุกนะครับการให้บริการหลังการขายและการปรับแต่งสินค้าให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้า ใหม่ในกลุ่มองค์กรและภาครัฐนะครับ ซึ่งช่วยขยายฐานรายได้ของบริษัทให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและยังรักษาประสิทธิภาพในการเติบโตของธุรกิจ อย่างไรก็ตามครับโดยภาพรวมบริษัทให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงนะครับ ให้ควบคู่กับกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจนะครับเรามุ่งเน้นไม่ให้เกิดหนี้สินที่ เก็บเงินไม่ได้นะครับ และลดผลกระทบความไม่แน่นอนของโครงการภาคเอกชนและภาครัฐครับ การแข่งขันในตลาดนะครับและพึ่งพิงซัพพลายเชนจากต่างประเทศทั้งนี้บริษัทได้จัดตั้งระบบบริหารความเสี่ยงขององค์กรพร้อมรับ พร้อมวางแผนรับมือนะครับอย่างรอบด้านโดยให้สร้างความปลอดภัย กับเรื่องของเงินทุนบริษัทครับ เพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างมั่นคง สุดท้ายนี้นะครับก่อนเข้าสู่ช่วงคำถามนะครับ กับผมนะครับขอเชิญท่านนักลงทุนนะครับผู้ถือหุ้นและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ร่วมพบปะกับเรานะครับชาวอิทธินะครับในกิจกรรม เอ็ม เอ ไอ Forum ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งจัดขึ้นภายใต้ธีม Arm of Opportunity นะครับติดอาวุธคว้าโอกาสตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเวลา สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับณโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เวิลด์ชั้น ยี่สิบสอง นะครับ บูธของเราหมายเลข หนึ่งสองสาม นะครับจำง่ายๆครับ หนึ่งสองสาม นะครับในงานนี้นะครับท่านทุกท่านจะได้พบกับ คณะผู้บริหารทีมงานของบริษัทอย่างใกล้ชิดครับพร้อมที่จะได้รับข้อมูลธุรกิจที่เราให้เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นนะครับที่เปิดให้โอกาสให้ทุกท่านนะครับเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจในบริษัทของเราครับซึ่งเราจะจัดเตรียมไว้ต้อนรับทุกท่านอย่างครับแล้วพบกันที่บูธนะครับขอบคุณครับ ถามนะครับแนวโน้มการดำเนินการในไตรมาสที่สองเป็นอย่างไรครับ เอ่อตอนนี้ ยอดรวมของไตรมาสที่สองครับน่าจะมีการเติบโตมากกว่าไตรมาสที่สองของปีที่แล้วครับเพราะยังมี backlog ของลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนะครับเรายังมียอด Backlog นะครับ อยู่ที่ตามที่แจ้งครับยังมีอยู่มูลค่าหลายร้อยล้าน ดีครับหากไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ผมนะครับในนามของทีมผู้บริหารบริษัทอิทธิฤทธิ์ไนท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับขอขอบคุณนะครับ สำหรับคำถามการติดตามของ ผู้ถือหุ้นนะครับนักลงทุนและสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ ครับ